ควรอัพไป iPhone12 ไหมเฉพาะเรื่องกล้องนะฮะ บอกเลยว่าควรเลยครับผมอันนี้ โอ้โห ว้าวเลยครับ อันนี้คือผมเพิ่งดูการเปิดตัวไปนะฮะ เมื่อตะกี้เลยก็เลยลองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดู กล้องรอบนี้น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ 10 บิต ถ่ายเป็นวิดีโอ 10 บิต HDR แล้วก็ถ่าย Apple ProRAW ถ่ายไฟล์ RAW ได้และแต่งได้จากในตัวกล้องเลย ถ่ายได้ดีทุกสภาวะแสงเลย ผมว่ามันเป็นอะไรที่พัฒนาอีกขั้นเลยนะฮะ จากเดิมผมใช้ iPhone 11 ธรรมดาอยู่ ตัว Pro Max ก็ใช้บ้าง ก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ iPhone 6s Plus พอมาเป็น iPhone 11 เนี่ยรู้สึกเลยมันต่างกันก้าวกระโดดเลย ผมสามารถที่จะถ่ายข่าว ถ่ายรายการได้ทุกสภาวะแสง ย้อนแสงมันก็ถ่ายได้ คือ Dynamic Range ดีมากสำหรับโทรศัพท์ยุคนี้ตั้งแต่เป็น iPhone 11 นะฮะ แล้วทีเนี้ย iPhone 12 เปิดตัวมาเนี่ยโห มีเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น 47% แน่นอนว่าภาพมีมิติมากขึ้น แล้วก็ถ่ายที่แสงน้อยดีขึ้น แล้วก็คมชัดมากขึ้นอย่างในรูปตอนนี้เป็นเลนส์ tele 65 อันนี้ตัว Pro Max จะมีเลนส์ tele ที่มีระยะ 65 มิล จากเดิมที่ 52 คือก็จะแคบเข้าไปอีก ได้มิติเข้าไปอีก แล้วก็มี Deep Fusion ที่ใช้ได้ 4 กล้อง โอ้โห นี่ตื่นเต้นเลยแบบ คือถ้าคุณมี iPhone 12 เนี่ย ถ่ายข่าวถ่ายรายการได้หมดทุกที่ เอาไปทำหนังสั้นทำคลิป YouTube อะไรที่ช่วงนี้กำลังเป็นสิ่งที่นิยมเนี่ย work มากๆครับ มียูทูบเบอร์หลายคนก็ใช้ตัว iPhone 11 Pro Max นะฮะ แล้วในการกลับด้าน พอกลับด้านปุ๊บเนี่ย เราจะได้เลนส์ ultra wide ซึ่งกว้างและสวยงามคล้ายๆ GoPro เนี่ย แล้วรอบนี้มีเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ที่ยกไปทั้งเซ็นเซอร์ครับ กันสั่นด้วยเซ็นเซอร์ นอกจากกันสั่นด้วยตัว Optical Lens แล้วมีกันสั่นที่เซ็นเซอร์ด้วย ทำให้การสั่นดีขึ้นแน่นอน ก็มีทั้ง Deep Fusion ที่ภาพคมชัดใช้ได้ทุกเลนส์ถ่ายแสงน้อยดีขึ้น มีการสั่นที่นิ่งขึ้นทำให้ถ่ายวิดีโอดีขึ้น รวมถึงภาพนิ่งที่เราถ่ายแบบเปิดชัตเตอร์นานๆ Long Exposure ถ่ายกลางคืน Night Mode ก็จะดีขึ้นตาม เพราะว่ามีการสั่นที่ดีขึ้น โอ้ยตั้งแต่ดูมานี่แบบ ถ้าใครใช้ iPhone 11 เนี่ย อัพไป iPhone 12 นี่โอเค แต่ถ้าใช้ Pro Max iPhone 11 Pro Max อยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ชอบถ่ายภาพมากนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบถ่ายภาพเนี่ย มันของต้องมีเลย ต้องมีติดตัวเลยเนี่ย เรียกว่าถ่ายได้ทุกที่ อย่างที่ผ่านมาเราอาจจะเจอสถานการณ์แบบอยากถ่ายรูปตรงนี้จัง แต่ฉากหลังข้างหลังมันอาจจะแสงเวอร์หรือย้อนแสงหรือเป็นหน้าต่าง ทีนี้พอเป็น iPhone 12 ถ่ายได้แน่ๆ คือมันสามารถเก็บทั้งส่วนที่มืดแล้วก็ส่วนที่สว่างได้ มันเป็นกล้องที่มี dynamic แสงดีมาก กล้องใหญ่ยังทำไม่ได้เลยฮะ ถ้ากล้องใหญ่จะทำแบบนี้มันก็จะต้องเป็นกล้องระดับโปรเลย Professional หรือ Cinema หรือกล้อง mirrorless ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ถ่าย 10 บิตได้ แต่ก็ราคาก็จะสูงหน่อย โอ้โห มานี่ ตื่นเต้นเลยนะฮะ กับ iPhone 12 เรื่องกล้องนี่ ปกติแล้ว มี 3 เลนส์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ 3 เลนส์ที่มี ของ iPhone 12 จะยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ ตัว Ultra Wide f 2.4 เท่าเดิม ตัวเลนส์ Wide ก็เพิ่มจาก 1.8 เป็น 1.6 ก็จะทำให้ถ่ายที่แสงน้อยได้ดีขึ้น รวมถึงมีมิติที่มากขึ้น เพราะรูรับแสงกว้างกว่าเดิม ส่วนเลนส์ tele ถ้าตัว iPhone 12 ก็จะเป็นตัว iPhone 12 Pro ก็จะเป็น 52 มิลเหมือนเดิม f 2.0 เท่าเดิม แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro Max ก็เป็น 65 มิล f 2.0 ตัว Pro Max เนี่ยมี LiDAR Scanner ตอนแรกก็ไม่รู้เนาะเอาไว้ทำอะไร ว่ามันจะมาช่วยถ่ายภาพยังไง แต่พอตะกี้ดูจบไปเนี่ย เขาใช้ LiDAR Scanner ในการช่วยโฟกัสในที่แสงน้อย โอ้โห ล้ำเลยฮะ คือแบบ ในที่แสงน้อยมันอาจจะโฟกัสยากเนาะ แต่เรามี LiDAR Scanner ที่คอยทำงานตลอดเวลา สามารถโฟกัสได้ทันทีเลย เนี่ยอย่างในภาพนี้ก็ สามารถถ่าย RAW แล้วมาปรับทีหลังได้ แบบเดียวกับกล้องใหญ่ที่มืออาชีพถ่ายภาพกันก็จะถ่ายมักจะถ่ายเป็นไฟล์ RAW เสร็จแล้วก็นำมาปรับในการดึง คือตอนถ่ายจะถ่ายไม่ให้ไฮไลท์หลุด ไฮไลท์ก็จะเป็นส่วนที่สว่างอย่างตรงเสาบันไดนะครับ เราจะไม่ให้ส่วนที่สว่างหลุด แล้วเราก็มาดึงเงาขึ้น แต่ทีเนี้ยเราทำได้ใน iPhone 12 โอ้โห เรียกว่า มาเต็มนะรอบนี้ กล้องนี่มาเต็มสู้กับฝั่งอีกฝั่งได้เลย ถึงตัวเลขอาจจะไม่หวือหวา แต่ว่าผมว่าผมชอบคุณภาพของเขานะฮะ มันเสถียรดี ตั้งแต่ใช้ iPhone 11 มา 1 ปีก็รู้สึกว่ากล้องเนี่ยเสถียรมาก ถ่ายได้ทุกสภาวะจริงๆ แล้วก็ช่วยงานได้หลากหลาย โดยเฉพาะใน Dynamic Range ที่มันเก็บได้มากขึ้นเนี่ย ในอย่างในคลิปเนี่ยนะฮะ เราสามารถถ่ายได้แบบ แสงท้องฟ้าที่สว่าง แล้วก็เงาในต้นไม้อะไรเงี้ย ถ่ายได้หมด มันช่วยให้ไม่ว่าจะเป็นคลิปท่องเที่ยวคลิปอะไร ง่ายขึ้น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติสมจริง ถือว่า work มากๆ อันนี้เป็น เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ข้อมูลอาจจะยังไม่มากอะไรก็ขออภัย แต่ก็นำมาให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ โปรจริงๆรอบนี้ ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลย ก็ ลองดูนะฮะ iPhone 12 น่าสนใจมากครับ